ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับแจ็คสามัญชนนะครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งหมูป่านะครับ หมูป่านะครับ จริงหรือบ่นะครับ ที่ว่าหนึ่งคอกนี่สิมีหมูที่พิการอยู่ตัวหนึ่ง หรือว่าหมูที่บ่สมบูรณ์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ผมให้คำตอบเลยนะครับว่าจริงนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เลี้ยงมา บ่ว่าสิเป็นของผมหรือว่าของสวนอื่น ฟาร์มอื่นที่เห็นมานะครับ ว่าสิมีความผิดปกติหรือความพิการนะครับ ในหนึ่งคอกสิมีอยู่ประมาณหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งของทางสวนผมนะครับ พิการหนึ่งตัวนะครับ ให้ไปเบิ่งกันนะครับ ตอนนี้กำลังให้อาหารอยู่นะครับ ไปเบิ่งนำกันเลยครับ ไปครับ ครับผม นี่ก็เป็นหมูนะฮะ เดี๋ยวผมแนมหาตัวที่พิการ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ สิพิการนะครับ ขาสิอ่อนแรงข้างหลังนะครับ ตัวนี้สิพิการตัวหนึ่งนะครับ ผมจะบ่ให้เบิ่งหลายนะครับ สงสารนะฮะ นี่นะครับ ส่วนพี่ๆเขานะครับ แข็งแรงสมบูรณ์ทุกตัวนะครับ แปดตัว บ่ทันตายเพราะโตนะครับ ยังบ่ทันเสียชีวิตเพราะโต บ่ทันตายเพราะโตนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวอีกสักพักสิแยกออกไว้นะครับ ให้เขาหย่านมก่อนนะครับ เหตุผลที่ยังบ่ทันแยกคือเขายังบ่หย่านมนะครับ ถ้าแยกไว้นี่ เขาก็สิบ่ได้กินนมนะครับ ยิ่งสิบ่แข็งแรง สิบ่สมบูรณ์ไปกว่านี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มเลียรางแล้วครับ เลียรางแล้ว เริ่มเลียรางกินผักนะครับ ถ้ากินได้แบบนี้ก็รอดนะครับ นี่นะครับ แต่ผมก็สิแยกคอกให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นอายุหมู 1 เดือนนะครับ ประมาณ 1 เดือนนะครับ ค่อนข้างสิแข็งแรง แต่ว่าโชคดีนะครับ คอกของผมนะครับ ฟาร์มผมนี่ พ่อแม่เขานะครับ สิบ่ทำร้ายลูกเจ้าของนะครับ บ่ว่าสิเป็นซุมพี่น้องเขานะครับ สิบ่ทำร้ายลูกที่คลอดออกมานะครับ คลอดออกมานี่ผมบ่ได้แยกเลยนะครับ เขาสิอยู่ร่วมกันเลยนะครับ เป็นคอกที่สองที่สามแล้วนะครับ สำหรับตัวแม่เขาก็สิปกป้องลูกได้นะครับ ปกป้องลูกได้นะฮะ คือบ่ให้ตัวอื่นเข้าไปทำร้ายระหว่างที่ลูกหมูบ่ทันได้เลียรางนะครับ นี่ฮะ เอาภาพมาฝากกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้ หลายคนทราบว่าราคา อยากทราบว่าราคานี่ ราคาเท่าใดนะครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเปิดราคานะครับ ตัวนี้ยังที่ฮู้กันครับ มันก็บ่มีดอกครับ ตัวละ 500 600 จั่งซี้นะครับ ก็บ่มีไผอยากขายดอกครับ เพราะว่ากว่ามันสิใหญ่เนาะ มันก็กินอาหารไปหลายเติบนะครับ ตกออกจากท้องก็ตัวละ 500 แล้วครับ เป็นอย่างต่ำนะฮะ ถ้าสิขายออกก็ประมาณตัวละ 1,000 นะครับ ตัวละ 1,000 1,200 จั่งซี้ก็สิปล่อยออกนะครับ สิปล่อยออกในช่วงราคา 1,000 1,200 นะครับ บ่แม่นว่าตัวน้อยนะครับ 1,000 1,200 ก็คือเอาไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้นะครับ นะฮะ นี่เป็นตัวพ่อเขานะครับให้เบิ่งเลยนะครับขนฟูๆเลยฮะ หลายท่านถามว่าเบิ่งหมูแบบไหนงามบ่งามผมก็บ่ทราบคือกันครับว่างามหรือบ่งามของทุกท่านเป็นแบบใดนะครับแนวคนมันบ่คือกันนะครับ ผู้ลางคนมาก็ว่างามผู้ลางคนมาก็ว่าบ่งามนะครับ แต่สำหรับผมนี่ก็ถือว่าโอเคดูได้นะครับ ขนฟูเลยนะครับพ่อพันธุ์นะครับ คุ้มฝูงได้สบายนะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็เป็นตัวเมียนะครับ สองตัวนะครับก็รอคลอดนะครับ รอคลอดอยู่นะครับ ตัวนี้ตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับตัวผู้เป็นตัวเมียอีกตัวหนึ่งนะครับก็เอาภาพของ ทางสวนมาฝากนะครับเนี่ย หนึ่งคอกจะมีความผิดปกติอยู่หนึ่งตัวนะครับ ครับผมจะได้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและการ ติดตามนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ครับหนึ่งปลายนิ้วเป็นหนึ่งกำลังใจของ คนทำคลิปนะครับให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับผมไปแล้วครับ